ล่าสุดนะครับน้องเบสคำสิงห์นะครับได้ลงรูปร่วมเฟรมกับพี่โตโน่นะครับโดยโพสต์บนอินสตาแกรมนะครับโดยเจอกันที่สนามบอลนะครับโดยมีแคปชั่นว่าฝากนักเตะเบอร์ 27 ด้วยนะคะท่านประธานน้องชายก็จะดื้อๆเหมือนพี่สาวหน่อยซึ่งด้านชาวเน็ตที่ได้เห็นนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่านางฟ้าข้างสนามพี่สาวคนสวยมา support น้องชายตลอดเลยโอ้โหพี่โตโน่หล่อสุดๆโตโน่ละมุนมากจ้าพี่สาวมาให้กำลังใจน้องตลอดเลยก็งานนี้นะครับชาวเน็ตก็ได้อัปเดตเนื้อเห็นโตโน่กันนะครับว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยหล่อขึ้นนะครับหลังจากที่หนุ่มโตโน่เนี่ยไม่ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับในวงการบันเทิงเนี่ยมาพักใหญ่แล้วนะครับเราก็เพิ่งมาได้เห็นโตโน่เนี่ยในช่วงนี้นะครับแต่เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงได้เห็นรูปโตโน่บ่อยๆนะครับเพราะว่าน้องเบสเนี่ยก็คงอัปเดตนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องชายมาให้เห็นบ่อยๆครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับคลอดออกมาแล้วนะครับสำหรับ MV เพลงไม่เคยเอากันเหรอเพลงใหม่ของสาวเบียร์เดอะวอยซ์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยปล่อยมาไม่ทันไรนะครับจะแตกล้านแล้วนะครับเดี๋ยวตอนแอด on air เนี่ยก็น่าจะล้านแล้วนะครับซึ่งเนื้อหาเพลงเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเธอนะครับที่ต้องต่อสู้กับข่าวดราม่าแบบเลิศๆเชิดๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมีแต่ข่าวดราม่าแบบแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับจนล่าสุดนะครับ MV เนี่ยได้ออกมานะครับหลายคนเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็เกิดกระแสวิจารณ์กันเยอะเลยนะครับซึ่ง MV ไม่เคยเอากันเหรอของน้องเบียร์เดอะวอยซ์นะครับก็ลงทุนแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าน้องเบียร์เนี่ยลงทุนเล่นเองนะครับถอดเองกอดเองนะครับแล้วก็โอ้โหทำซีนนี่ถึงอารมณ์ด้วยนะครับแล้วก็ใน MV เนี่ยในแต่ละมุมกล้องเนี่ยโอ้โหพาเสียวมากเลยสยิวแม่ซึ่งหลังไม่นานนะครับเหล่า FC เนี่ยก็จับตานะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งใน MV เนี่ยที่เธอกำลังหัวไมค์สัมภาษณ์นะครับดันป้ายเนี่ยของหัวไมค์เนี่ยมันคล้ายคลึงของรายการดังรายการหนึ่งนะครับที่เคยเป็นกระแสดราม่าครับ กับประเด็นหัวไมค์นะครับหลายคนก็ดูก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับว่าคล้ายๆคลึงของรายการอะไรนะครับที่เคยเป็นดราม่ากันมาก่อนแต่สำหรับแต่ละซีนแต่ละภาพแต่ละมุมกล้องเนี่ยที่น้องเบียร์เนี่ยโอ้โหได้เล่นนะครับแอดบอกว่าใครยังไม่ดูก็ต้องไปดูด้วยนะครับมันสุดยอดจริงๆนะครับน้องเบียร์เล่น MV เนี่ยพอฟังเพลงเนื้อหามุมกล้องเนี่ยเหมือนว่า MV ตัวเนี้ยมันทำให้เราได้รู้จักน้องเบียร์มากขึ้นนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูกันนะครับ